ครับ สวัสดีครับโค้ชจาก supersub Thailand นะครับ กับการกลับมาคุมหัวหินซิตี้ในรอบนี้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับโค้ชครับ
ครับ กลับมาคุมหัวหินซิตี้หัวหินซิตี้เป็นทีมที่มีผู้เล่นที่อายุ น้อยค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นการมาปรับแต่งหัวหินซิตี้ในเลกที่2เนี่ย ก็น่าจะต้องใช้ระบบเข้ามาช่วย เพราะเนื่องจากว่าเรามีผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในทีมเนี่ยอยู่น้อยมากนะครับที่เป็นตัวประคองทีมนะครับส่วนการกลับมาคุมครั้งนี้ก็แน่นอน นะครับว่าหัวหินซิตี้นะเราคงมองว่าเราเคยคุมมาก่อน เพราะฉะนั้นการกลับมาคุมหัวหินซิตี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องพยายามพัฒนาทีมที่มีเด็กๆอยู่อย่างมากเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ
แล้ววันนี้กับการอุ่นเครื่องจากทีม K2 ครับวังซอง FC ครับ ลูกเกมแล้วก็ ผลงานของน้องๆเป็นยังไงบ้างครับ
ลงทีมกับฮาวายองเนี่ยเป็นทีมที่เขาเป็นอาชีพนะครับซึ่งเราแน่นอนนะเขามีความแข็งแกร่ง มากกว่าเด็กเราอยู่แล้วนะครับเรื่องของการเล่นเพราะฉะนั้นก็พยายามแนะนำเด็กให้เล่นโดยใช้ออกบอลเร็วแล้วก็เคลื่อนที่หลีกเลี่ยงการปะทะเป็นหลักซึ่ง เด็กๆวันนี้ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีแม้ว่าเราจะแพ้ก็เป็นเรื่องที่ปกติแพ้เพื่อเราจะต้องพัฒนาทีมการอุ่นเครื่องคือการหาข้อบกพร่องไปพัฒนาทีมแต่ว่าต้องชมนะครับว่าวันนี้น้องๆเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับกับฮาวายองซึ่งเราก็จะต้องแผนทีมไว้เจอนัดหน้ากับสุพรรณบุรีครับ
ครับสำหรับเลข2ครับ นักเตะที่เสริมมาคร่าวๆที่จะแจ้งได้มีบอกได้มีใครบ้างครับ
ครับนักเตะเลข2ที่เราเสริมเข้ามาก็จะมีอนุรักษ์นะครับมีศูนย์หน้าคนหนึ่งแล้วก็มีโคบี้เป็นนักเตะต่างชาติคนหนึ่งแล้วก็มีทอมสันเป็นนักเตะต่างชาติที่เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก3คนที่เราเซ็นเข้ามาเลข2นะครับที่เอามาช่วยทีมครับ
ครับผมเป้าหมายของหินซิตี้ครับ ในฤดูกาลนี้และเลขที่ 2
คือเป้าหมายของซิตี้แน่นอนว่าตอนนี้เราอยู่ในโซนที่สุ่มเสี่ยงในการที่เราอาจจะ ตกชั้นได้เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าเป้าหมายหลักคือการที่เราจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับในลีกให้ได้ก่อนส่วนว่าเราจะขยับตำแหน่งให้ถึงกลางตารางหรือไม่นั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป้าหมายลึกๆนะครับที่เราจะพยายาม ให้ขึ้นไปอยู่กลางตารางให้ได้นะครับ
ครับผมฝากถึงแฟนคลับหัวหินซิตี้ครับ
ครับ ก็ต้องถ้าฝากถึงแฟนคลับหัวหินซิตี้ก็แน่นอนนะเพราะว่าหัวหินซิตี้เคยไปแชมเปี้ยนลีก ในยุคที่เราได้คุมมาเมื่อสมัยก่อนประมาณสัก10 ปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสมัยนั้นคนดูเยอะมากนะครับก็ฝากว่าอันนี้คือทีมของคนหัวหิน นะครับในปีนี้แม้ว่าจะเพิ่งเข้ามาคุมทีมก็อยากให้แฟนคลับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นของหัวหินซิตี้มากๆครับเพื่อจะได้หัวหินซิตี้นั้นจะได้มีกำลังใจในการเล่นและพาทีมให้อยู่รอดใน T3 แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ในปีถัดไปครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับผม